สวัสดีครับ อยู่กับ CAR Magazine Thailand นะครับ แล้วก็ทาง CAR Magazine Thailand ของเราก็มีมอเตอร์ไซค์มาแนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ไปจัดแสดงโชว์เป็นครั้งแรกในงาน Big Motor Sale ในระหว่างวันที่ 23 สิงหาถึง 1 กันยายนนี้นะครับ และจักรยานยนต์ที่ทางเรากล่าวถึงนะครับ นั่นก็คือ Honda CT 125 ประจำปี 2025 นะครับ กับความเปลี่ยนแปลงเรื่องสีสันใหม่ล่าสุดประจำปีของปีนี้ พร้อมขายในปีหน้านะครับ ไปถึงปีหน้าลากยาวกันไปเลย พร้อมสะท้อนตัวตนแห่งการผจญภัยของผู้ขับขี่อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ กับการดึงเฉดสีธรรมชาติเนี่ยมาถ่ายทอดภายใต้คอนเซปต์ Trailer Mode นะครับ หรือว่า รถมอเตอร์ไซค์เพื่อการผจญภัยนั่นเองนะครับ โดยสีสันใหม่นะครับจะมีมาให้เลือก 2 สีนะครับสำหรับ CT 125 ประจำปีนี้นะครับ นั่นก็คือสีเทา Pearl Smoky Gray นะครับ ที่แสดงถึงสีสันของเส้น สุดหินของการผจญภัยนะครับ เป็นสีเทาๆดุๆกันนะครับ แล้วก็สีเบจนะครับ เป็นสี Pearl Sugar Red Brick แทนสีของทะเลทรายนะครับ จะออกสีขาวๆนวลๆหน่อย ซึ่งในส่วนของ สีแดงดั้งเดิมนะครับ ก็ยังมีจำหน่ายอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ราคาจำหน่ายแนะนำนะครับอยู่ที่ 88,900 บาทนะครับ ต้องบอกนะครับว่าราคามอเตอร์ไซค์ของมอเตอร์ไซค์เกือบทุกรุ่นนะครับ จะเป็นราคาแนะนำนะครับ เพราะว่าพอผ่านมือดีลเลอร์เนี่ยก็ราคาขึ้น เป็นเรื่อง ปกตินะครับของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ สำหรับใครที่หลงใหลการผจญภัยและรักในการเดินทางนะครับ ก็คงหนีไม่พ้น เจ้าตัว CT 125 ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นการออกแบบเพื่อตอบโจทย์ผู้ที่หลงใหลในการผจญภัยโดยเฉพาะด้วยดีไซน์ที่ออกจะแข็งแกร่งและก็ดุดัน เพียบพร้อมด้วยฟีเจอร์ที่มาพร้อมกับ CT 125 ที่ทันสมัย การเปลี่ยนแปลงในปีนี้นะครับ จะช่วยให้คุณสัมผัสการผจญภัยที่ตื่นเต้น แล้วก็ขี่รถที่สวยๆออกไปผจญภัยรู้สึกดีกับการขี่รถเจ้า CT 125 นะครับ เจ้า CT 125 นะครับ ก็ยังคงจะมากับเครื่องยนต์ 125 cc แบบ 4 จังหวะ ระบบ SOHC ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ ให้กำลังสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 8.7 แรงม้า และจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยเทคโนโลยีหัวฉีดแบบ PGM-FI นะครับ และสำหรับเรื่องสเตอร์นะครับ ก็สำหรับใครที่ ต้องการผจญภัยหรือว่าขึ้นเขาบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็จะอาจจะต้องไปไล่สเตอร์เองนะครับว่าเราชอบ feel ไหน ขี่ ไปทางไหนมากสุดไม่ว่าจะเป็นทางเรียบใช้ในเมืองนะครับ หรือว่าคนที่รักการผจญภัยขึ้นเขาบ่อยๆเนี่ยก็ต้องไล่สเตอร์ดีๆนะครับ เพราะว่า CT เจ้า CT เนี่ยสามารถไปได้ทุกที่นะครับ และสิ่งที่ต้องให้ความสนใจนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูระบบการสั่นสะเทือนกันนะครับ โดยด้านหน้าเนี่ยจะมาแบบ telescopic ขนาด 31 มิลลิเมตรนะครับ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยจะใช้ระบบการสั่นสะเทือนแบบ คู่นะครับ ช่วยเพิ่มความมั่นคง และก็ความสะดวกสบายในการขับขี่ ในส่วนของระบบเบรกนะครับ เป็นดิสหน้าและก็หลังนะครับ ดิสคู่กันไปเลย เบรกอยู่แล้วก็มั่นใจในทุกการเดินทางนะครับ และที่สำคัญเนี่ยที่เลือกใช้ดิสเบรกหน้าหลังก็เพราะว่าเวลาลุยน้ำหรือลุยลำธารเนี่ยนะครับดิสเบรก สามารถเบรกอยู่แล้วก็ จัดการเรื่องน้ำที่เปียกผ้าเบรกได้ดีกว่าระบบดรัมเบรกนั่นเองนะครับ หากใครที่สนใจ Honda CT 125 ประจำปี 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ สามารถไปสัมผัสรถคันจริงได้ที่ศูนย์บริการ Clubhouse ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ หรือณเวลานี้นะครับ ยังไม่หมดงาน Big Motor Sale นะครับ ในปี 2024 สามารถไปลูบๆคลำๆจับตัวจริงได้นะครับ โดยงานเนี่ย จะจัดที่ไบเทคบางนานะครับ ก็จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 23 สิงหาถึง 1 กันยานะครับ โดยณเวลานี้นะครับที่ผมปล่อยคลิปไปเนี่ยก็ยังไม่หมดนะครับงาน Big Motor Sale แต่หากหมดแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ก็จะมีขายต่อไปนะครับสำหรับไปยันปีหน้านะครับ สามารถเข้าไปดูที่ Clubhouse ทุกสาขาทั่วประเทศ ส่วนในวันนี้ CAR Magazine Thailand ของเราต้องจากลากันไปก่อน ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ